แพลตฟอร์มใหม่สำหรับรถ EV โดยเฉพาะ มอเตอร์แรงๆ170 แรงม้า วิ่งได้ไกลสุด 425 แรงโมเอ้ย แรงม้า
Slide on me, babe, slide on me, babe. I wanna make you feel good. Try for me, babe, try for me, babe. Play a
ทุกคนครับ MG เนี่ยเป็นรถค่ายจีนหัวใจอังกฤษที่เปิดตัวรถไฟฟ้าในไทยมาแล้วถึง 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกคือ MG ZS EV ที่เพิ่งปรับโฉมกันไปได้ไม่นานนะ กับรุ่นที่ 2 เขาคือ MG EP นะครับ มาวันนี้เขารุกตลาดรถไฟฟ้าเดือดจริงๆในไทยนะครับ กับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ MG4 คันนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่นะครับ ตั้งแต่พื้นฐานของตัวรถเลยนะครับ และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถไฟฟ้าของ MG นะครับผม รถคันนี้เขาวางเป้านะครับเป็น global model ขาย 6 ทวีปทั่วโลกภายในปี 2023 และที่ไทยถือว่าเปิดตัวเร็วมากๆนะ เพราะที่จีนเขาเพิ่งเปิดตัวไปครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และที่อังกฤษคือเมื่อเดือนกันยายนนี้เองนะครับผมอ่ะเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันนะครับ ด้านหน้าเป็นไงครับผม เฮ้ย มันสวยใช้ได้นะ เหมือนรถแบบสปอร์ต รถคันนี้อยู่ในกลุ่ม C segment นะครับ ก็กลุ่มเดียวกับพวก Civic อะไรพวกนั้นนั่นแหละนะครับเขาตั้งเป้าว่าเป็นแบบนั้นนะครับ เขาใช้ดีไซน์เนี่ยเขาเรียกว่า Avantgarde Inductive นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่ของทาง MG เขา และดูด้านหน้าสิครับ มาในแนวแบบกระจังปิดทึบ แต่ด้านล่างครับมีช่องนิดนึงนะ เพื่อให้มันระบายอากาศในส่วนของคอมเพรสเซอร์แอร์ได้นะครับ และดูสิครับ ไฟหน้านะเขาบอกว่าเป็นไฟหน้า LED Galaxy Matrix Technology นะครับ เป็น LED หมดเลยเฮ้ยด้านในอ่ะสวยใช้ได้นะ มันแบบสะท้อนแสงขึ้นมานะครับผม และตรงนี้ก็มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแนวตั้งอยู่ที่กันชนตรงนี้เอ้ยสวยสวยโอเคเลย และดูสิครับ กันชนเว้าลงไปวืบอย่างนี้ เพิ่มความสปอร์ตของตัวรถ คันนี้เนี่ยน่าจะเน้นแบบคุณผู้ชายหรือคนที่ชอบขับรถเป็นหลักนะครับ ดูเส้นสายทางด้านข้างครับ เราจะเห็นล้อนะ เป็นยางครับขนาด 17 นิ้วนะครับของ Continental ครับ Premium Contact C นะครับขนาดยางเขาบอกว่าเป็นขนาด 215/50 นะครับก็หน้ายางไม่ได้กว้างมากนะครับและตัวล้อเนี่ยเป็น Aero Wheel Cover นะครับสามารถแกะออกมาได้อย่างนี้ แกะออกมาไม่ออก นะครับประมาณนี้นะครับด้านในนะเราจะเห็นกันนะนี่เป็นฝาครอบล้อนะก็คล้ายๆกับ MG ZS EV อย่างนั้นเลยนะครับผมดูเส้นสายทางด้านข้างเนี้ยจะออกมาในแนว clean นะอูดกระจกมองข้างสวยนะเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถนะครับแบบมือจับประตูเป็นแบบ keyless นะครับที่ให้มานะมิติตัวรถครับถ้าเราสังเกตเห็นนะเทียบกับคู่แข่งของเขาอย่างตัว Ora Good Cat นะครับคันนี้มิติจะใหญ่กว่าในทุกๆ dimension เลยนะยกเว้นความสูงครับความสูงคันนี้เพื่อให้ดูสปอร์ตเขาเลยทำเตี้ยกว่า Ora Good Cat เนี่ยประมาณ 7 เซนนะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยความยาวครับจะยาวกว่า 5 เซนนะครับความกว้างจะกว้างกว่าประมาณ 1 เซนและที่สำคัญระยะฐานล้อคันนี้ครับยาวกว่า Ora Good Cat นะถึง 5.5 เซนในห้องโดยสารน่าจะกว้างกว่านะเดี๋ยวเราไปลองนั่งดูนะครับผมลองมาดูสิครับเสาด้านท้ายครับคันนี้เป็นคันสีดำมาเลยดูเนียนตานะตรงนี้เป็นปิดทึบนะครับไม่มีกระจกนะแต่เขาเจตนาทำให้มันคล้ายๆแบบเป็น floating roof แบบนั้นนะครับผมเรามาดูด้านท้ายดีกว่า และดีไซน์ครับของเจ้า BC4X เอ้ยไม่ใช่นะ MG4 คันนี้นะครับเขาบอกว่ามาในแนว Sinus Inductive นะครับดีไซน์มันจะดูแบบว่ายื่นๆออกมามีความสวยความล้ำนะครับไฟท้ายเป็น Full LED หมดเลยนะครับและดูสิมีไฟแบบ Light Guide Bar แบบนี้ครับเกือบจะแบบเต็มซ้ายจรดขวานะยกเว้นตรงโลโก้ MG เอาไว้เฮ้ยแต่สวยอ่ะมันแบบมีพลาสติกใสครอบนะเหมือนไฟท้ายยาวทั้งแนวเลยและดูข้างบนนี่ครับเป็น Twin Arrow Spoiler ครับตรงนี้ครับขึ้นไปได้นะ Hello นะครับและตรงกลางตรงนี้เป็นไฟ LED นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ให้มาเอ้ยสวยโอเคเลยนะครับมันค่อนข้างแบบตัวรถจะดูกว้างแล้วก็ดูแบนนะครับเขาตั้งใจให้มันดูสปอร์ตดูดิมีแบบ diffuser ทางด้านล่างนิดนึงแบบนี้มีสกรีนมาให้จากโรงงานเลยนะครับเปิดดูฝาท้าย เป็นอัตโนมือนะครับไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับด้านท้ายเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 363 ลิตรนะครับดูเหมือนจะน้อยนะแต่เยอะกว่าเจ้าแมว Ora Good Cat เนี่ยถึง 60% อันนั้นเนี่ย200 ไปปลายเท่านั้นเองนะครับด้านหลังเนี่ยมันมีแผ่นแบบนี้ครับสามารถปรับระดับได้นะจะวางข้างล่างหรือวางข้างบนก็ได้เขาบอกว่าตอนที่วางเนี่ยถ้าเกิดเราพับเบาะลงไปนะครับด้านหลังมันก็จะเรียบสนิทลงนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะปรับแบบไหนนะครับและดูด้านล่างครับไม่มียางอะไหล่มาให้นะมีของไม่แค่นี้ครับชุดปะยางฉุกเฉินและก็มอเตอร์ครับมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเพราะรถคันนี้เป็นรถขับหลังรถไฟฟ้าขับหลังนะครับในตลาดไม่ได้หาได้ง่ายๆนะแล้วก็มีชุดชาร์จฉุกเฉินมาให้แบบนี้ชาร์จในบ้านนะครับรองรับไฟเนี่ยก็ประมาณ10 แอมป์นะครับก็ 2,200 วัตต์เป็นแบบนั้นนะครับ รถคันนี้เป็นรถอัจฉริยะนะครับแค่ขึ้นรถพกกุญแจไว้ครับและก็เหยียบเบรกรถจะสตาร์ททันทีไม่ต้องกดปุ่มใดๆนะครับเขาเรียกว่า Intelligent Smart Access ไม่ธรรมดาเลยแล้วดูกุญแจครับหน้าตาเนี่ยก็เหมือนรถ MG คันอื่นที่ขายในไทยนะครับโอ้ภายในครับดีไซน์แบบโอเคใช้ได้นะคอนโซลก็เป็นในแนวยาวนะครับซ่อนแบบช่องแอร์เอาไว้นะครับไม่ให้เราเห็นนะมันในแนวเดียวกับพวกแบบ Honda Civic หรือว่า Mazda แบบนั้นนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีติ่งครับออกมาเป็นแบบลอยตัวครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์แบบ dial แบบหมุนนะครับพร้อมที่ชาร์จไร้สายอยู่ตรงนี้นะครับโดยรวมแล้วโอเคเลยดีไซน์วัสดุเนื้อหนังนี่บุนุ่มมาให้นะพวงมาลัย feeling หนังก็ถือว่าดีใช้ได้นะเฮ้ยโอเคโอเคเลยนะครับด้านในครับตัวหน้าจอเนี่ยหน้าจอมาตรวัดจะมีขนาด 7 นิ้วบ่งบอกข้อมูลที่สำคัญหมดดูเหมือนจะเล็กนะแต่ Atto 3 นั้น 5 นิ้วนะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ต้องแซวว่าเป็นจอรถมอเตอร์ไซค์กันแล้วนะครับส่วนจอกลางมีขนาด 10.25 นิ้วนะครับมาพร้อมกับระบบ iSmart ก็ใช้งานได้โอเคและที่สำคัญรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยแต่ยังต้องเสียบสายอยู่นะครับรถคันนี้มีลำโพงทั้งหมด 6 ตัวก็มาตรฐานนะไม่ใช่จุดเด่นของเขานะครับเรื่องของตัวลำโพงนะวัสดุตกแต่งก็โอเคหลังคาบุนุ่มมาเฮ้ยตะเคาะไป โอ้เสียงกล้องใช้ได้อยู่นะมีตรงนี้ที่เก็บของไฟ โอ้ไม่ใช่ไฟ LED อ่ะนะน่าจะให้ไฟ LED มาด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้กระจกแต่งหน้าครับไม่มีไฟมาให้นะครับด้านข้างครับแข็งนี้นิ่มนะ ตัวท็อปครับคือ MG4 จะมี 2 รุ่นย่อยนะตัวท็อปรุ่น X กับตัวเริ่มต้นรุ่น D ถ้าเป็นตัวท็อปภายในจะได้สี two-tone แบบนี้แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัว D นะครับภายในจะได้เป็นสีดำล้วนนะครับ two-tone สลับกับผ้าตรงกลางเบาะครับขอบๆจะเป็นหนังสังเคราะห์นะก็ทรงก็คล้ายๆ ZSEV นั่นแหละก็โอบกระชับตัวใช้ได้แต่ข้อสังเกตนะฟองน้ำแอบนิ่มไปนิดนึงระยะยาวเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็สรีระก็ใช้ได้เข็มขัดนิรภัยปรับระดับไม่ได้นะครับแต่ที่ต้องพูดเลยพวงมาลัยครับเฮ้ยทรงมาเป็นแบบเหมือนหกเหลี่ยมท้ายตัดอะยังกับ BMW iX อย่างนั้นเลยจริงๆและ feeling ครับปุ่มกันกดอะเฮ้ยดีใช้ได้เลยนะกับรถระดับนี้ครับก็เหลือแต่ราคาแล้วแหละว่าราคาจะเป็นยังไงพวงมาลัยปรับระดับได้นะเข้าออกขึ้นลงนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยปุ่มตรงนี้ยังสามารถควบคุมที่จอกลางได้ด้วยนะครับเพิ่มลดเสียงเนี่ยเขาใช้ปุ่มเดียวกันถือว่าออกแบบมาได้ดีขึ้น ปิดเสียงปิดประตู มีความก้องๆหน่อยนะฮะ นี่เบาะข้างหน้าปรับตำแหน่งที่ผมขับนะครับสูง180ด้านหลังครับเหลือ1ฝ่ามือแต่ว่าเท้าสอดเข้าไปได้แค่นี้นะฮะประมาณครึ่งเท้าเพราะว่าข้างหน้าเนี้ยปรับเป็นเบาะต่ำสุดเอาไว้นะก็ต้องลองมานั่งดูนะครับว่าโอเคหรือเปล่าถ้าเทียบกับคู่แข่ง Ora Good Cat แน่นอนนะคันนี้ครับพื้นที่ช่วงขาน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าฐานล้อจะยาวกว่าถึง5เซนครึ่งนะครับและด้านหลังเนี่ยตัวเบาะจะรู้สึกว่ามันยกขึ้นมานิดนึงและเราไม่ได้นั่งชันขาเยอะนะครับถ้าเทียบกับ Good Cat อะเบาะมันจะเตี้ยและเราต้องนั่งชันขากว่าอันนี้ก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับวัสดุเหมือนกับด้านหน้าแอบมีความนิ่มเหมือนกันการใช้งานระยะยาวเนี่ยก็น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับที่เก็บของเนี่ยที่วางมือถือโอเคนะที่เก็บของด้านหลังนะครับช่องชาร์จมีช่องเดียวอยู่ตรงกลางครับเป็น USB Type A นะน่าจะให้มาหลายช่องหน่อยนะยุคนี้เราต้องชาร์จแบตพร้อมกันหลายๆคนนะครับไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับพื้นที่ช่วงหัวเนี่ยเหลือประมาณ1ฝ่ามือถ้านั่งชิดๆครับก็ยังไม่ชนนะพื้นที่ช่วงหัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเสียดายไม่มีเนี่ยที่วางแขนหายไปไหนอะนะแต่ว่ามีตรงหมอนศีรษะด้านหลังนะครับก็สามารถปรับได้ซึ่งมันนิ่มมากนิ่มย้วยเลยนะครับหลายคนถามว่านั่งตรงกลางโอเคไหมลองมานั่งให้ดูครับ เฮ้ยนั่งได้นะคอนโซลเนี่ยเขาเว้าไปข้างหน้าหน่อยนึงนะ เนี่ยคนขายาวยังนั่งได้อย่างนี้เลยแต่ตรงกลางมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับต้องยกคุณงามความดีให้กับแพลตฟอร์มใหม่ของเขานะครับที่บอกว่าเป็น SAIC Nebula Platform Technology ที่ถูกพัฒนาเพื่อรถไฟฟ้าพันธุ์แท้โดยเฉพาะเขาบอกมาอย่างนี้อ้าวแล้วอีก2รุ่นที่เปิดตัวไปนะครับอ๋อ2คันนี้เนี่ยเขาเอารถเครื่องสันดาปพื้นฐานเดิมแล้วแปะแบตเตอรี่ไปข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ภายในตัวรถเนี่ยมันอาจจะสู้คันนี้ไม่ได้คันนี้นั่งสบายกว่าพอสมควรเลยพูดถึงที่วางของนะครับทางด้านหลังเนี่ยก็มีพอประมาณนะอยู่ตรงประตู นะครับแต่ว่าที่วางแก้วเนี้ยเอ้ยมันไม่มีที่วางได้ฮะตรงประตูหรือกล่องตรงกลางเนี้ยไม่น่าจะวางได้น่าจะหกแน่ๆเพราะฉะนั้นคันนี้มีที่วางแก้วแค่ด้านหน้า2แก้วนะครับไปกันหลายคนเนี่ยอยากซื้อน้ำหวานกินกันทุกคนเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนั่งรถคันนี้ต้องลดหวานนะลดน้ำหวานลงส่วนที่เก็บของเนี่ยมันก็พอโอเคด้านหน้าก็มีให้นะพวกกล่องเก็บของขนาดจิ๋วนิดนึงนะครับแต่ยังดีที่เปิดแบบ soft ค่อยๆเปิดลงมานะครับหรือว่ากล่องเก็บของตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลย แต่มีนี่ด้วย ISOFIX ครับใครวางเบาะเด็กเปิดลงมาครับเป็นแบบขอบอย่างนี้ครับก็สอดเข้าไปได้นะครับก็ยังใจดีมีมาให้นะแบบเข็มขัดนิรภัยด้านหลัง3จุดก็ครบครันอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าลองขับแล้วจะเป็นยังไงเราไปขับกันเลยครับ
Slide on me, babe, slide on me, babe. I wanna make you feel good. Try for me, babe, try for me, babe.
แต่ก่อนที่เราจะไปลองขับกันนะครับอยากจะเล่าสเปคขุมพลังให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะ MG4 สเปคไทยครับได้เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะวางที่ล้อหลังครับให้กำลังสูงสุด170แรงม้า250นิวตันเมตรเสียดายนะที่ยุโรปเนี่ยเขาได้ตัวท็อปเนี่ย204แรงม้านะไม่งั้นเนี่ยจะไปฟัดเหวี่ยงกับ Atto 3 ได้เลยสบายๆนะครับแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ51กิโลวัตต์อาวตามตัวเลขตามสเปคเขาเนี่ยเขาบอกวิ่งได้ไกลสุด425กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะแต่ตามสเปคคน MG บอกว่า power consumption เนี้ยอยู่ที่150วัตต์ต่อ1กิโลเมตรถ้าคูณสมการนี้กับความจุแบตเนี่ยน่าจะมีวิ่งได้310กิโลเมตรกันแน่ๆนะครับแบตเตอรี่เนี้ยเขาบอกใช้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะเป็นแบบ Rubik Cube คือเป็นเหมือนลูกเต๋าอ่ะเป็นก้อนนะครับมาเรียงกันเยอะๆมาแพ็คกันนะครับจนกลายเป็น1ก้อนนี้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีแบบ cell to pack นะครับวางอยู่ใต้ท้องรถกับแพลตฟอร์มใหม่ Nebula ของเขาเนี่ยเขาเคลมว่ามันแบบบางมากๆนะความสูงแค่11เซนเองคล้ายๆกับเบรดแบตเตอรี่เลยนะไม่ธรรมดาพัฒนามาทันกันแล้วนะครับผมมันทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารนี่กว้างขึ้นแต่รุ่นนี้ครับต้องบอกว่าพอเป็นล้อขอบ17สเปคไทยเนี่ย ground clearance หรือความสูงจากพื้นรถเนี่ยมันอยู่แค่ 11.7 เซนเท่านั้นเองค่อนข้างเตี้ยเลยนะใครขับผ่านแบบทางขรุขระขับผ่านเนินต้องระวังเพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าถ้าเกิดความเสียหายกับแพ็คแบตเตอรี่แบบนี้เราต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งแพ็คเลยนะครับผมและก็การกระจายน้ำหนักของคันนี้ดีมากหน้าหลังอยู่ที่ 50-50 เหมือนซุปเปอร์คาร์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับและช่วงล่างเป็นจุดเด่นของเขาอิสระ4ล้อนะด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ 5 Link นะครับมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อโหขับคันนี้ไม่ธรรมดาเลยเอารถมาพอดีไปขับกันดีกว่าครับนี่เราได้คันนี้เลยนะคันสีขาวครับสวยเหมือนกันนะกระจกดำอย่างนี้ครับ ไปกันเลย โอ้ขึ้นมานั่งแล้วทัศนวิสัยโอเคเลยนะตรงตำแหน่งคนขับนะด้านหน้าเห็นฝากระโปรงนิดนิดนิดเดียวแล้วมันก็จะงุ้มลงไปนะครับด้านข้างนี่เห็นชัดเจนกระจกมองข้างก็ดูสปอร์ตใช้ได้อยู่มาในแนวโอเคเลยแต่ด้านหลังครับค่อนข้างทึบนะกระจกมองหลังเนี่ยมองไปเนี่ยเห็นนิดเดียวเองนะแล้วเวลาใครที่ชอบถอยหลังแล้วมองกระจกหลังไปด้วยเนี่ยเสาด้านท้ายรถมันทึบมากเพราะมันไม่มีกระจกบานเล็กมาให้นะครับและอีกอย่างหนึ่งคันนี้เนี่ยโอ้ไม่มีมือจับมาเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวนะ ใครขับปุ๊บคนนั่งเนี้ยกระโชกโฮกห้างเนี้ยไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันเลยนะฮะ เอา station แรกเลยนะช่วงล่างการเข้าโค้งเราจะเข้าโค้งนี้ประมาณสัก60แล้วก็ค่อยเติมไปในโค้ง โอ้ต้องขอบคุณช่วงล่างอิสระนะแล้วก็ระบบขับเคลื่อนที่อยู่ตรงล้อหลังนะทำให้การเข้าโค้งเนี่ยเฮ้ยมันอยู่จริงๆอ่ะตัวรถไม่ค่อยโคลงเคลงเลยนะโค้งตรงนี้หักศอกลองดูฮะหักสองฝั่ง แกอาการดีมากโอ้ท้ายมันอาจจะปัดนิดนึงแต่ตัวรถมันเอาอยู่นะระบบช่วยควบคุมการทรงตัวทำงานได้โอเคนะช่วงล่างเนี่ยสมคำร่ำลือเขานะอิสระทำให้ตัวรถเป็นก้อนเดียวกันนะเวลาขับนะไม่แยกออกจากตัวรถนะฮะโอเคใช้ได้เลยสำหรับพวงมาลัยของคันนี้นะเลือกปรับน้ำหนักได้ทั้งหมด3ระดับด้วยกันนะคือต่ำปกติแล้วก็สูงนะครับตอนนี้เราปรับอยู่สูงนะเอ้ยให้ความเฟิร์มมั่นใจอยู่ลองแบบต่ำดูปึ๊บ โอ้ขับในเมืองสบายๆเลยนะครับการบังคับควบคุมเนี่ยถือว่าแม่นยำเฮ้ยเซตมาได้ใช้ได้เลยรอบนี้เข้ามาไม่ธรรมดาจริงเดี๋ยวข้างหน้านี้เราลองหักให้ดูนะเข้าทางแบบสลาลอมนะ ดูว่าพวงมาลัยเป็นยังไง เฮ้ย บังคับง่ายมาก เฮ้ยดีจริงๆใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะทดสอบ0ถึง100ครับ3 2 1ไป8.16 วินาทีนะฮะ และที่สำคัญฮะเบรกคันนี้ยังสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าแรงเหยียบเนี่ยเป็นต่ำปกติสูงเท่ากับว่ารถคันนี้เซตได้ทั้งกำลังเครื่องยนต์ได้3โหมดน้ำหนักพวงมาลัยเซตได้3แบบและแรงเหยียบแป้นเบรกก็ได้3แบบด้วยเช่นกันโอ้โหเรียกว่าเซตได้เยอะมากนะกับรถแบบไฟฟ้าราคาระดับนี้เนี่ยเซตได้เนี่ยเทียบเท่ารถไฟฟ้ายุโรปแบบนั้นเลยละเอียดจริงๆการเก็บเสียงของรถคันนี้ครับอันนี้เราขับอยู่ในสนามนะปทุมธานีสปีดเวย์เป็นถนนปูนคอนกรีตนะครับที่เราเห็นเนี่ย รอยต่อถนนเนี่ยต้องบอกว่ามันมีเสียงเข้ามาบ้างนะจากช่วงล่างตึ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 งแต่ไม่ได้เยอะโดยรวมถือว่าเก็บเสียงได้เงียบอยู่เมื่อกี้เราลองอัตราเร่ง0ถึง100ใช่ป่ะเฮ้ยแต่เสียงลมจากขอบกระจกเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงจากพื้นถนนก็เงียบพอสมควรโดยรวมแล้วการเก็บเสียงคันนี้น่าจะใช้ได้เลยนะ
MG4 ตัวท็อปจัดเต็มระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่มากถึง 26 ระบบ สมกับที่มีคนบอกว่าแค่ออปชั่นก็คุ้มแล้ว ที่เด่นๆก็จะมี ถุงลม6ตำแหน่งเบรกออโต้โฮไฟสูงออโต้ช่วยควบคุมการทรงตัวและเบรกขณะเข้าโค้งช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Blind Spot Monitoring ช่วยการเปิดประตูช่วยเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติหน้าหลัง ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถอยู่ในเลนและ Adaptive Cruise Control ทำงานได้ที่ความเร็วต่ำ จากที่เราได้ลองสัมผัสและลองขับแบบพอหอมปากหอมคอในวันนี้ เจ้า MG4 ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่สร้างมาตรฐานใหม่ในกลุ่ม C segment ทั้งแพลตฟอร์มใหม่ที่พัฒนาขึ้นสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ มอเตอร์ขับหลังที่เร่งได้ดั่งใจ ปรับได้ถึง 5 โหมดการขับขี่ ช่วงล่างอิสระ 4 ล้อที่ทรงตัวได้เนียนมากๆ ถ้าไม่นับเรื่องการบุหลังคาและ feeling การปิดประตูที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ และแก้เรื่องการก้าวเข้าออกจากรถ ที่แม้แต่คนขายาวอย่างผมยังเฉี่ยวขอบประตู เวลาขับลุยมานี่เลอะขากางเกงได้ง่ายๆ MG4 คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ เอาว่าแต่คันที่เราลองขับทำไมเวลากดคันเร่งหนักๆแล้วมีเสียงแปลกๆจากด้านท้ายรถก็ไม่รู้ อันนี้ขอติดไว้ทดสอบตอน full review กันอีกทีนะครับ
สำหรับ MG4 สเปคไทยนะครับจะมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะ รุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่นตัว D และรุ่นตัวท็อปเป็นรุ่นตัว X ครับมีให้เลือก 4 สีเหมือนกันครับคือแดงขาวเทาดำแต่ถ้าเป็นตัวท็อปรุ่น X เนี่ยจะมีสีฟ้า Porsche แบบนี้ครับโอ้โห สวยๆ หล่อๆเนี่ยราคาไม่ถึงล้านกันแน่ๆนะครับผมก็มาเลือกดูกันได้นะสำหรับออปชันที่แตกต่างกันนะครับภายนอกเลยครับถ้าเป็นตัวท็อปตัว X เนี่ยจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังแบบ Twin Aero Wing มาให้นะครับหลังคาสี two-tone ไฟ Position Light ด้านหลังครับแบบยาวตลอดแนวนะสำหรับภายในเนี่ยก็จะเป็นสี two-tone ต่างจากตัวเริ่มต้นที่เป็นสีดำล้วนนะครับกระจกไฟฟ้า One Touch ทั้ง 4 บานที่ชาร์จไร้สายกระจกตัดแสงหลังออโต้แล้วก็พื้นที่สัมภาระ Dual Layer นะครับเวลาพับเบาะหลังจะได้เรียบเนียนสนิทส่วนระบบความปลอดภัยครับแน่นอน iSmart Hello MG กล้องรอบคัน3มิติครับระบบช่วยควบคุมในเลน Blind Spot แล้วก็ RCTB ระบบช่วยเบรกหลังออโต้ครับก็มีให้ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเขายังไม่ได้บอกนะว่าราคาเท่าไหร่นะแต่เท่าที่เราดูข้อมูลครับจาก MG4 ที่ขายในอังกฤษและเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย MG4 ตัวเนี้ยจะมีราคาถูกกว่า MG ZS EV เนี่ยประมาณ 15%เพราะฉะนั้นเราเดาว่าคันนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ช่วง 800,000 ถึง 900,000 บาท ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมครับเราจะรู้กันวันที่ 30 พฤศจิกายนในงาน Motor Expo แน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามที่สุดครับทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้าขับแล้วรถอยู่ไหนเนี่ย